เฮ้ยมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ข้างในจริงๆอ่ะนี่ไงเออแล้วรับน้ำหนักเราได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบโลครับ
ว้าว เฮ้ยคันเล็กคันเล็กคันเล็กโคตรเท่อะ มาครับมาครับมาครับคุณผู้ชมครับมาครับโอ้โหเฮ้ยทำไมคันเล็กจังอ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยพี่กี่ซีซีเนี่ยกี่ซีซี
เป็นเครื่องตัดหญ้าครับ
อ๋อเป็นเครื่องตัดหญ้า
ครับผม
เฮ้ยจริงดิ
ครับ
เครื่องตัดหญ้าเฮ้ยทำไมคันมันเล็กจัง
เป็นใจมันรับน้ำหนักได้ร้อยยี่สิบโลพี่
อ๋อรับน้ำหนักได้ร้อยยี่สิบโลเฮ้ยเป็นเล่นไปคุณผู้ชมนะอันนี้ผลิตมาจากเครื่องตัดหญ้า
ครับ ครับผม
ไหนลอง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 ยืนหน่อยยืนหน่อย อ๋อเฮ้ยมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ข้างในจริงๆอ่ะนี่ไง โอ้โหใช้กระตุกตรงนี้เลย
ใช่ครับ
สุดยอดนี่เครื่องตัดหญ้าเออแล้วรับน้ำหนักเราได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบโลครับ
ร้อยยี่สิบโลนี่ได้เลย
ครับผม ครับผม
ไหนลองลองขี่ให้ดูหน่อยครับพี่ไป
เดี๋ยวผม ไปกันตรงนั้นครับ
อ่าได้ได้ไปแล้วครับไปแล้วว้าว เฮ้ยเป็นเล่นไปอ่ะ ไม่เป็นเล่นไป มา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 ดู นี่ธรรมดาที่ไหนครับ ว้าวว้าว เออเฮ้ยแรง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  นี่เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าโอ้ สุดยอดมากพี่ ไปครับไปครับไปครับว้าว ไปแล้ว เครื่องตัดหญ้าโคตรเท่อะ ไปแล้วครับเครื่องตัดหญ้า